สวัสดีครับ ไม่ว่าจะทำงานให้กับองค์กรหรือบริษัทใดก็ตาม พนักงานก็จะต้องปฏิบัติตามกฎที่มีการตั้งเอาไว้นะครับ เพราะถ้าแหกกฎไม่ยอมทำตามเนี่ย ก็คงจะถูกลงโทษแน่นอน เบาหน่อยก็อาจจะเป็นการตักเตือน หักเงินเดือน สั่งพักงาน หรือถ้าร้ายแรงสุดๆ ก็คงจะถูกไล่ออกนะครับ สำหรับสมาคมมวยปล้ำที่มีชื่อว่า WWE เนี่ย ก็มีการตั้งกฎให้พนักงานรวมถึงนักมวยปล้ำปฏิบัติตามอยู่เต็มไปหมดเลยครับ โดยผู้ใดก็ตามที่ฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษหนักเบาต่างกันไป แต่สำหรับกรณีของนักมวยปล้ำเนี่ย การลงโทษมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่หลังฉากแบบเงียบๆเท่านั้นนะครับ เพราะมีหลายครั้งเลยทีเดียวที่ลามมาปรากฏต่อสายตาประชาชีทางหน้าจอ เช่นการแพ้แบบรัวๆ เนื่องจากถูกยุติการผลักดัน หรือบางรายถ้าหนักหน่วงหน่อยเนี่ย ถูกกดบทบาทชนิดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันเลยทีเดียว และนี่คือนักมวยปล้ำที่เคยทำผิดจนถูกสมาคมสั่งลงโทษ Baron Corbin ย้อนกลับไปในปี 2017 ตอนนั้นหลายคนเชื่อว่า Baron Corbin ที่เป็นผู้ชนะแมตช์ Money in the Bank ประจำปีนั้น น่าจะกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ในอนาคตนะครับ เนื่องจากการมีกระเป๋าที่ว่าอยู่ในมือเนี่ย ก็จะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก ซึ่งจริงๆ Baron Corbin ก็ถูกวางแผนและวางตัวให้เป็นแชมป์โลกจริงๆนั่นแหละครับ แต่ดันเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางขึ้นมาซะก่อน ตามรายงานของ PW Insider ระบุว่าการผลักดันในปีนั้นต้องมีอันเป็นไป เนื่องจาก Baron Corbin ดันไปขัดการประชุม เพื่อเรียกตัวดร.โจเซฟมารูน หัวหน้าฝ่ายนโยบายสุขภาพของสมาคมออกมาพูดคุย ขณะที่ด็อกเตอร์เนี่ยกำลังบรรยายเรื่องอาการกระทบกระเทือนทางสมองนะครับ โดย Baron Corbin คืออดีตนักกีฬา NFL ที่ฟ้องร้องหลีกเรื่องอาการบาดเจ็บที่เกี่ยวกับอาการกระทบกระเทือนทางสมอง และคิดว่าตัวเองควรได้รับคำแนะนำบางอย่างจากการประชุม แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เมื่อดร.มารูนกับ Baron Corbin เนี่ยได้เกิดการทะเลาะกัน เหตุการณ์ที่ว่าส่งผลให้ Baron Corbin ถูกลงโทษ โดยการกำหนดให้ออกไปใช้สิทธิ์ชิงแชมป์ก่อนกำหนดกับจินเดอร์มาฮาวแล้วก็ล้มเหลวซะด้วย คือใน SmackDown เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2017 กลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ของการใช้กระเป๋าที่ไร้ค่าสุดๆ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย แผนเดิมที่วางไว้คือจะให้ Baron Corbin ออกไปใช้สิทธิ์ชิงแชมป์ในศึกซัมเมอร์สแลมก่อนจะกลายเป็นแชมป์คนใหม่ แต่เหตุการณ์ที่ว่าก็ทำให้แผนการทุกอย่างที่ว่าไม่เกิดขึ้นนะครับ Finn Balor ตามแผนเดิมเนี่ยสำหรับโปรแกรมการขึ้นปล้ำของ Finn Balor ที่จะต้องเกิดขึ้นในศึก TLC 2017 คือการไฟกับเบรย์ ไวแอตนะครับ โดยนี่คือศึกใหญ่ของนักมวยปล้ำฝั่ง RAW เท่านั้น แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาเนี่ยเบรดันโดนอาการป่วยเล่นงานซะงั้น ส่งผลให้มาขึ้นปล้ำไม่ได้ AJ Styles ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำของฝั่ง SmackDown เลยถูกเรียกตัวให้มาขึ้นปล้ำแบบปัจจุบันทันด่วนสุดๆ ทั้งๆที่นี่คือการผิดแผน แต่มันดันกลายเป็นอุบัติเหตุที่เป็นของดีสำหรับแฟนมวยปล้ำไปเลยครับ เมื่อแฟนๆได้ชมอดีตหัวหน้าแก๊ง Bullet Club fight กันเอง ซึ่งก็คือ Dream Match ดีๆเนี่ยแหละครับ โดยหลังจากที่แมตช์จบลง โดยการคว้าชัยชนะของฟินเนี่ยนะครับ นักมวยปล้ำทั้งสองคนก็พร้อมใจกันทำท่า Too Sweet ซึ่งเป็นท่าที่เป็นเอกลักษณ์ประจำแก๊ง Bullet Club แม้ว่านี่จะเป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆฟินกันน้ำเดิน แต่ตามรายงานระบุว่านี่เป็น action ที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทีมงานหลังเวทีนะครับ ส่งผลให้ฟินถูกลงโทษในเวลาต่อมา ในศึก RAW คืนถัดมาเนี่ย ฟินมีโปรแกรมขึ้นปล้ำกับเคนนะครับ โดยมีการคาดกันว่าตัวแมตช์น่าจะจบลงหลังจากที่บรอนสโตแมนเนี่ยออกมาก่อกวน แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ เมื่อเคนจับฟินมา chokeslam 3 ดอกเน้นๆ ก่อนจะจับกดและกลายเป็นผู้ชนะไปเลย ซึ่งนี่เป็นผลการปล้ำที่ถือว่าแปลกประหลาดเอาเรื่องมากๆ Wrestling Observer ตั้งข้อสังเกตว่านี่น่าจะเป็นการลงโทษที่ฟินเนี่ยทำท่า Too Sweet ในศึก TLC นะครับ Lana นับตั้งแต่ย้ายขึ้นมาใช้ชีวิตในค่ายหลักเมื่อปี 2013 เนี่ย Lana ก็มีบทบาทร่วมกับสามีในชีวิตจริงอย่างรูเซฟในฐานะของผู้จัดการด้วยมาเลยนะครับ โดยหนึ่งในเรื่องราวที่ทั้งคู่ต้องเข้าไปพัวพันชนิดหลีกเลี่ยงไม่ได้แบบ 100% ก็คือเรื่องบทบาทรักๆใคร่ๆตามสูตรปวินนะครับ โดยเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าเรา3คนระหว่างรูเซฟ Lana แล้วก็ซัมเมอร์เรย์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ยคือรูเซฟจะต้องทิ้ง Lana เพื่อไปแต่งงานกับซัมเมอร์เรย์นะครับ แต่ปรากฏว่า WWE ต้องโยนเนื้อเรื่องอันนี้เนี่ยทิ้งลงชักโครกไปทั้งหมดเลยครับ เมื่อเรื่องการมั่นหมายระหว่าง Lana กับรูเซฟในชีวิตจริงดันหลุดออกไปให้สื่ออย่าง TMZ ทราบซะงั้น โดยหลังออกจากสมาคมไปแล้วเนี่ยรูเซฟหรือว่ามิโรที่ขึ้นปล้ำกับ AEW ก็ยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง หลังจากนั้นมิโรที่ไปพูดคุยในรายการ Talk is Jericho ก็เปิดเผยว่า Lana ได้ส่งรูปไปที่ออฟฟิศและส่งให้กับพนักงานที่เป็นผู้หญิงบางรายด้วย ปรากฏว่ารูปหลุดทำให้ Lana ได้ถูกลงโทษ โดยการให้ไปมี segment หลังเวทีกับ The Rock โดย The Rock จะพูดจาหยอกเอินจน Lana เนี่ยอายม้วน ทั้งที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Lana ได้มั่นหมายกับรูเซฟในชีวิตจริงไปแล้ว ส่วนรูเซฟก็โดนกดบทบาทแพ้รัวๆอยู่หลายเดือนเลยครับ Mark Henry หลังจากที่โอลิมปิกเกมผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย Mark Henry ก็เซ็นสัญญาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพกับ WWE ในปี 96 นะครับ โดยสัญญาที่ว่ามีระยะเวลา 10 ปีด้วยกัน แถมยังมีมูลค่าที่สูงลิบลิ่วถึง 250,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว นี่เป็นจำนวนเงินค่าจ้างที่เอาเรื่องมากๆสำหรับนักมวยปล้ำในยุคนั้นนะครับ ณ เวลานั้น Mark Henry ไม่เคยมีประสบการณ์ในวงการมวยปล้ำอาชีพมาก่อนเลยนะครับ โดยมีรายงานว่าป๋าวินเนี่ยไม่ปลื้มอย่างแรงกับการที่ Mark Henry ไม่เข้ากับธุรกิจนี้เอาซะเลย แต่ด้วยสัญญาพิลึกพิลั่นที่เซ็นกันลงไป ก็เหมือนเป็นการบีบบังคับให้สมาคมต้องใช้งาน Mark Henry ต่อไปนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดไปบ้าจี้ไล่ออกเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินชดเชยกันบานเลยล่ะครับ ป๋าวินเลยต้องแก้ปัญหาด้วยการจับให้ Mark Henry เนี่ยไปอยู่ในหลายสิ่งหลายอย่างที่ระยำใจพอสมควร หนึ่งในความจังร้ายจังไรที่ Mark Henry ต้องมีส่วนร่วมด้วยเนี่ยก็คือการสวมกิมมิค Sexual Chocolate นะครับ คือมีบทบาทกุ๊กกิ๊กกับเมยัง ก่อนที่เมยังจะคลอดลูกออกมา ที่ไม่ใช่คนนะแต่ว่าเป็นมือ สุดท้ายก็ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ Mark Henry สามารถผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ โดยนอกจากจะก้าวไปคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จแล้วนะครับ Mark Henry ยังถูกเชิญเข้าสู่ Hall of Fame ไปแล้วด้วย โรมันเรน แม้จะเป็นนักมวยปล้ำที่ยิ่งใหญ่ ครองแชมป์ยูนิเวอร์แซลยาวนานถึง 1,316 วัน เป็นลูกรักที่ในอดีตเนี่ยป๋าวินถึงขั้นเคยผลักดันสุดลิ่มทิ่มประตูเลยทีเดียว ชนิดไม่สนเสียงต่อต้านของแฟนๆด้วยซ้ำไป แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าที่ผ่านมาในโรมันเรนเคยถูกลงดาบสั่งแบนเพราะละเมิดนโยบายด้านสุขภาพของสมาคมมาแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2016 นะครับ ช่วงที่โรมันกำลังเป็นแชมป์ WWE อยู่ซะด้วย และจากการถูกสั่งพักงานณตอนนั้น ก็ทำให้โรมันต้องเป็นฝ่ายแพ้เสียแชมป์ให้กับเซธโรลินในศึก Money the Bank นะครับ ก่อนที่เซธจะถูกดีนแอมโบรสออกมาใช้สิทธิ์ชิงแชมป์จากกระเป๋า Money the Bank อีกทีหนึ่งซึ่งเซธก็ถูกจับกดเสียแชมป์ไป หลังเพิ่งจะครองได้เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น ชีวิตนักมวยปล้ำของโรมันใน WWE เนี่ยเป็นฝ่ายแพ้แบบถูกจับกด clean น้อยมากเลยนะครับ ซึ่งเขาว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ถูกสมาคมลงโทษในวันนั้นซะก่อน โรมันก็น่าจะยังได้เป็นแชมป์ต่อไปสักระยะนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะเนาะ และนี่คือนักมวยปล้ำที่เคยทำผิดจนถูกสมาคมสั่งลงโทษ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ จากตัวอย่างที่ว่ามาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้งกรณีที่ผิดจริง หรือกรณีที่ไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ดันซวยซะงั้น บอกกงๆว่าน่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะครับ มีนักมวยปล้ำคนไหนที่เคยถูกลงโทษแล้วทุกคนจำได้เนี่ย คอมเมนต์ชื่อมาเพิ่มเติมให้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ